สวัสดีค่ะเนเน่นะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงคำถามนะคะ ที่หลายๆท่านส่งมานะคะ แล้วถามว่าวันนี้จะทำอะไรดี วันนี้รู้สึกผิดหวัง รู้สึกเหนื่อยไปหมดเลยนะคะ แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดีกับชีวิต ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะคะ ทำมาเป็น 10 อย่าง 20 อย่างแล้วไม่เคยประสบความสำเร็จเลย เอ๊ะ มันเป็นเพราะว่าเราโชคหรือเปล่านะคะ หรือเป็นเพราะว่าชะตาลิขิต หรือว่าเป็นเพราะว่าฟ้าดินกำหนด หรือเป็นเพราะว่าเราไม่มีดวงทางนี้นะคะ หลายคนถามมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเชียวนะคะ อยากแบ่งปันเรื่องนี้นิดนึงนะคะ ว่าเนเน่เองเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ทำมาหลายอย่างเหมือนกันนะคะ แล้วก็เคยเป็นลูกจ้างงานประจำนะคะ ทำตั้งแต่เช้ายันค่ำเลยนะคะ กลับมาบ้านก็เหนื่อยหนักนะคะ ซึ่งว่ามันก็ตอบโจทย์ในระดับหนึ่งนะคะ ที่เราสามารถมีเงินกินใช้นะคะ อยู่ได้ค่ะ แต่ว่ามันไม่มีเหลือเก็บค่ะนะคะ ก็ใช้หมดไปเดือนชนเดือนนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวเนเน่เองตอนนี้นะคะ ก็เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ที่ประสบความสำเร็จที่ทำมา10 กว่าปีนะคะ เรียกว่า 14 ปีนะคะ ซึ่งเป็นธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถามว่าการในแง่มุมของการประสบความสำเร็จนั้นน่ะ เราเหนื่อยไหมนะคะ กับการทำงานเหนื่อยค่ะนะคะ เพราะว่า 1 ต้องมีการลงทุนสูงนะคะ 2 ก็คือต้องใช้สมองมากๆเลย แล้วมีคู่แข่งเยอะนะคะ ซึ่งมันมีการลงทุนอยู่ตลอดเวลานะคะ ข้อดีก็คือเราได้เป็นเจ้าของธุรกิจ แต่ข้อเสียคือนะคะ ธุรกิจเป็นเจ้าของเราด้วยนะคะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเราจะไปไหนก็ไม่ได้นะคะ เราต้องติดอยู่กับธุรกิจ ต้องเตรียมพร้อมที่จะแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา แต่วันนี้หลายคนถามว่า เอ้า ฉันทำธุรกิจอยู่แล้วล่ะนะคะ แต่ว่าประสบความสำเร็จนะคะ แค่แป๊บเดียว แต่พอสักพักมันก็เจ๊งไม่เป็นท่าเนี่ยนะคะ แล้วพอมาเริ่มต้นกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่เคยได้ประสบความสำเร็จเลย แล้วก็มาถามว่ามันคืออะไรยังไงนะคะ ในนี้อยากจะบอกเลยค่ะว่าวันนี้เราต้องดูยุคสมัยแล้วนะคะ ว่าวันนี้โลกเข้าไปถึงไหนกันแล้วนะคะ แล้วอาชีพไหนที่เหมาะสมกับยุคปัจจุบัน อาชีพไหนที่อยู่ได้ในยุคนี้นะคะ ซึ่งเราจะมองแบบอาชีพเดิมๆมันคงไม่ได้แล้วนะคะ อาชีพใหม่เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเลย ท่านลองไปศึกษาดูนะคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้คนหลายๆคนที่เขาเป็นใครก็ไม่รู้อยู่ๆมาดังเปรี้ยงปร้างนะคะ เขาทำอะไรยังไงนั่นแหละค่ะ อยากให้ท่านไปดูนะคะว่าศึกษาดูค่ะว่าในยุคนี้มันมีอาชีพใหม่ๆ อาชีพที่มันมากับวิกฤตนะคะ เป็นยุคที่เป็นยุคทองของคนที่กล้าแสดงออก เป็นยุคทองของคนที่กล้าที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองฝัน เป็นยุคทองของคนที่อะไรคะ ลงมือทำแล้วก็มีความมุ่งมั่นพยายามนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยากทำอะไรตอนนี้อยากให้ท่านทำนะคะ แต่ต้องทำแบบสบายๆ แบบไม่ต้อง ลงทุนแบบหนักๆ หรือไม่ต้องลงทุนแบบว่าจนหมดเนื้อหมดตัวอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ขอให้มองช่องทางยุคนี้เป็นยุคดิจิทัลนะคะ ไปดูว่ายุคดิจิทัลยุค นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ New Normal นะคะ ซึ่งเขาทำอะไรยังไงนะคะ ลองไปศึกษาดูนะคะว่ายุคนี้นะคะมันเป็นอะไรแบบไหนอะไรที่มันเปรี้ยงปร้างอะไรที่มันดี อะไรที่มันมีอาชีพนะคะ ยุคนี้มันเป็นยุคที่วิกฤตมันวิกฤตมา 3 ปีแล้วนะคะ 3 ปีนี้ท่านรู้ไหมคะมีอาชีพใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีคนหลายๆ คนร่ำรวยจากวิกฤตนะคะ ที่มันมาพร้อมกับโอกาส เพราะฉะนั้นลองมองในวิกฤตนี้นะคะ แล้วท่านจะเจอโอกาสนะคะ ซึ่งมันเป็นโอกาสที่ท่านเองนะคะสามารถทำได้แล้วก็ง่ายมากๆเลยนะคะเนเน่ก็อยากแนะนำเลยว่าใครที่ถอดใจแล้วว่าวันนี้ฉันคงไม่สำเร็จแล้วล่ะ ฉันคงถอดใจ ฉันคงอายุมากเกินไป ฉันคงไม่มีฝีมือ ฉันคงไม่มีความรู้ ฉันสู้ใครไม่ได้ เลิกคิดแบบนี้ค่ะ แล้วลงมือทำมองหาช่องทางใหม่ๆ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองสามารถมองหาและก็มองช่องทางและนำโอกาสนั้นน่ะมาเป็นโอกาสดีๆในชีวิตของท่านนะคะ ท่านลองศึกษาดูค่ะว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เปลี่ยนไป เป็นยุคที่ใครที่กล้าแสดงความสามารถจะประสบความสำเร็จ ใครที่กล้าแสดงตัวตนออกมาจะประสบความสำเร็จ และฉีกแนวออกไปที่มันไม่เหมือนใคร หรือเด่นกว่าใคร ท่านจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ลองมาศึกษาดูค่ะว่าณตอนนี้นะคะมันมีอาชีพมากมายเลยที่เกิดขึ้นกับวิกฤตในช่วง 3 ปีนี้นะคะ ท่านจะเจอค่ะ และท่านอาจจะเจอความฝันที่มันเป็นความจริงนะคะ ลองศึกษาดูแล้วตัวท่านเองก็จะได้รู้ว่าอ๋อยุคนี้มันคือยุคแห่งอะไรคะ ยุคแห่งดิจิทัล มันคือยุคที่มีอาชีพใหม่ที่แบบทำง่ายมากๆนะคะ ใช้เครื่องมือไม่กี่อย่างก็สามารถประสบความสำเร็จ แต่อะไรคะ ทั้งนี้และทั้งนั้นแล้วเนี่ยอยู่ที่ตัวท่านนะคะ อยู่ที่ตัวท่านจะเลือกจะเป็นแบบไหน เลือกที่จะประสบความสำเร็จในแบบใด ถ้าธุรกิจแบบเดิมๆ หรืออาชีพแบบเดิมๆนะคะ ไม่สามารถทำได้แล้ว ลองมองหาอาชีพใหม่ ลองมองหาช่องทาง ลองมองหาต้นแบบนะคะ ที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งนั้น หรือสามารถนำมาเป็นแนวทางนะคะ ในการดำเนินชีวิตและก็ธุรกิจได้ ขอฝากไว้เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ที่อยากประสบความสำเร็จนะคะ ลงมือทำนะคะ หาสิ่งที่ท่านชอบ หาสิ่งที่มีความพิเศษและสามารถทำได้แบบง่ายๆ วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จและเจอสิ่งที่ฝันนะคะเจอ